ให้เสียงภาษาไทยโดยมิคาเอล ก็เป็นเวลานานแล้วที่ผมตามหาขุมทรัพย์มานานหลายปี แต่ก็ไม่เจออะไรเลย โอ้ย ไอ้เหี้ยร้อนก็ร้อน ไอ้เหี้ยกูคนตามชิบหายเลย สมบัติต้องเป็นของกูคนเดียว <laughs> เดี๋ยวกูเดินไปเช็คก่อน ไก่ไก่ร้อนก็ร้อนกูเดินเข้าไปได้ไงกูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยเช็ดเหงื่อแป๊บ ต้นไม้ต้นนั้นเหมือนกับว่ากลางดึกเมื่อคืนผมเห็นมีคนมาปะทะยิงกัน ซึ่งมันน่าจะต้องมาแย่งสมบัติกันแน่นอน กูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยครับ มันต้องเดินเข้าไปเช็คกันหน่อยแป๊บนึง นาฬิกา G Squad ไอ้เหี้ยของก๊อปจีนแดงไอ้สัตว์ เหี้ย เจอสักที เหี้ยนึงนะ เหี้ย เจอกันว่ะไอ้เหี้ยที่มาเขามาเจอกันไอ้เหี้ยโอ้โหยปลดแม็กก่อนไอ้สัตว์1911ไอ้เหี้ยของดีจัด เงินด้วยนะมึง เน็บเข้าไปที่รูตูด เหี้ย ถ้าได้กูจะซื้อ iPhone ไอ้สัตว์กูจะซื้อ iPad ให้ลูกด้วย เย็ดแค่500 ล้านกีบเอ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยดอลลาร์ไอ้เหี้ยนี่แม่งก็ไม่ธรรมดานี่หว่าเหี้ยไอ้ผีหวงสมบัติเอ้ยไอ้สัตว์ หวงแม้กระทั่งตังไอ้เหี้ยชีวิตมึงไม่เอาเหี้ยเลยละกูนับตังหน่อยดิ ปกป้องกันแทบตายยิงกันแทบตายหาสุดท้ายกูก็โชคดีเป็นคนได้ วาสนากูมันแรงแต่ก่อนแต่ไหนเข้าไป ต้องคอยมานั่งชักคุยบวมทุกวี่ทุกวัน แต่ใครคนหนึ่งไม่ใช่คนจริง ก็คงต้องตะบัน ถึงทำให้คุยเป็นมันไอ้เหี้ยมันมีคนตามไอ้สัตว์ แปลกๆกูคิดไปเองใช่ไหม3 2 1ไอ้เหี้ยเปิ้ลมหานครไอ้สัตว์
ว่าไงเพื่อน <laughs> ขึ้นไปนั่งคุยกันข้างบนมา
โอ้โหแสบด่าไอ้สัตว์โดนน้องโมชิมาเมื่อคืน ทำเข้มก่อนโอ้ไอ้เหี้ยปืนจ่อกูได้สัตว์ กูก็บอกไปแล้วเดี๋ยวกูคืน เงินแค่นี้มันนิดน้อยว่ะ ใช่ไหม
นิดน้อยเหรอ
คือกูก็จำเป็นต้องใช้ตังค์ไงแล้วกูไม่รู้ว่ากระเป๋านั้นเป็นของมึง
ขออ้างมาแล้วไอ้เหี้ย
คือกูยอมรับนะว่ากูได้ตังค์กูก็ พูดดีป่าวะ
มึงเอาไปทำเหี้ยอะไรมา
กูก็ใช่กูเอาไปซื้อเฟมบอย มึงเอาไปซื้อเฟมบอยเหรอ ใช่กูก็ไม่คิดว่า คือกูรู้มึงก็ชอบทอมบอยแต่ กูชอบทอมบอยกูไม่ได้ชอบเฟมบอย จำไว้ไอ้ควาย โอ้ยเฮียโดนเพื่อนไม่เจอ10 กว่าปีด่าว่าควายเฮียเช็ดน้ำตาก่อน กูไม่ได้โกรธนะที่มึงไม่มีตังค์คืนน่ะ ไอ้เฮียแล้วมึงโกรธกูเรื่องอะไรวะ อย่าบอกนะว่าเรื่องที่กูไปชอบเฟมบอยอ่ะ มันไม่เกี่ยวกัน ใครจะชอบอะไรก็แล้วแต่กูไม่ได้ขัดอะไรอยู่แล้ว แต่ว่ามึงทำเขาท้องใช่ไหม กูไม่ได้ทำเขาท้อง <laughs> ไอ้ควายน้องกูไอ้สัตว์